สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะใน Pet Simulator ค่ะ วันนี้นะคะเรามาสำรวจตลาดที่ Trading Plaza นะคะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าตลาดที่นี่มันแปลกมากเลยนะคะ แปลกยังไงรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่นี่ราคาแพงแปลกๆนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเรามีการตามหาสัตว์เลี้ยงเจ้าบอลลูนนะคะ เราเห็นปล่อยขายสัตว์เลี้ยงบอลลูนเนี่ยราคาแพงแปลกๆค่ะทุกคน เจ้า Huge Balloon Cat ตัวนี้นะคะ ราคาประมูลนะคะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามถึงหนึ่งร้อยสอง billion เท่านั้นนะ แต่ว่าเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ billion เลยค่ะ แพงจริงๆค่ะทุกคน เจ้า Huge Axolotl ค่ะทุกคน ราคาปกติจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ billion แค่นั้นเองอะแต่เขาขายกันอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มันแพงเกินไปไหมอะนี่เลยนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เราจะมาซื้อนะคะเจ้า Huge Orange Balloon นะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยกันอยู่ที่ เก้าสิบ billion เท่านั้นเองอะ่ะ ก่อนหน้านี้ที่เรามาหานะคะ เราเห็นที่ราคาที่ประมาณ หนึ่งร้อย นิดๆนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ billion นะคะ แต่มาวันนี้ค่ะทุกคน ราคา สี่ร้อย billion ซึ่งมันแพงมากๆเลยอะ่ะ <laughs> ตลาดแห่งนี้เขาเป็นอะไรกันไปหมดคะ ราคาสัตว์เลี้ยงทุกตัวแบบแพงเหลือเชื่อ ดูสิคะทุกคน แม้กระทั่ง Exclusive เองนะคะ จากปกติเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่แค่ สิบถึงสิบห้า billion นะคะ ไม่เกินนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ billion ด้วยค่ะ และก็ไอสิ่งที่ไม่น่าเชื่ออีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือนี่เลย <laughs> เจ้า Huge Cupcake นะคะ ขายได้ยังไงตั้ง สิบ trillion บ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ราคาแรงมากๆนะคะ คือเรามาตามหาเจ้า Huge Balloon Cat นั่นแหละ เราอยากจะได้เป็นตัวสีส้มนะคะ ก็มีราคาดีอยู่นะสุดยอดเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เราหายไป สองวัน สาม วันที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะทุกคน เราพยายามฟาร์ม gem อยู่ค่ะ และเราก็ได้มา สองร้อยยี่สิบสอง billion เลยนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลามากมายเลยค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้มาค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นอกจากจากที่เราจะมาสำรวจตลาดแปลกๆแล้วเนี่ย เราจะมี spoil อัปเดตครั้งหน้ามาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับเกมนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในเกมนี้มาก่อน และครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิเศษมากๆสำหรับคนที่ชอบน้องหมาค่ะ <laughs> ต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เรามีทั้งสัตว์เลี้ยงที่เป็นน้องแมว ไททานิกที่เป็นน้องแมว และก็น้องแมวเยอะมากๆมากๆมากๆในเกมนี้นะคะ จนคิดว่าเจ้าของหรือคุณเพสตันเนี่ยต้องเป็นทาสแมวแน่ๆ ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะทุกอย่างเนี่ยจะประกอบด้วยเจ้าแมวเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันที่เรากำลังจะเอามา spoil ทุกคนนั้นนะคะ มันจะน่าตื่นเต้นมากนะคะสำหรับทาสน้องหมาค่ะทุกคน ใครที่เป็นทาสน้องหมาต้องดีใจมากๆสำหรับอัปเดตครั้งนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ จากที่เราไปสืบหาข้อมูลมานะคะ ใน Twitter เราก็ไปเจอภาพหลายภาพมากๆนะคะ ที่ถูกปล่อยออกมา และหลายๆภาพที่ถูกปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นภาพน้องหมาค่ะทุกคน เป็นภาพน้องหมาเกือบสิบภาพเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังพูดให้ทุกคนฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ภาพน้องหมาให้ทุกคนดูเลยนะคะนี่เลยนะคะ ซึ่งภาพน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยมันก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะนี่เลยนะคะ เจ้า Dog Umbrella ค่ะ เป็นน้องหมาใส่เสื้อกันฝน แถมยังกางร่มอยู่ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะทุกคน ซึ่งเขา spoil ว่าทุกตัวเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่กำลังจะมาในอัปเดตครั้งหน้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีการ spoil อัปเดตครั้งนี้ว่าเป็นโลกของน้องหมาค่ะทุกคน นอกจากจะมี Cat World แล้วเราจะมี Dog World ด้วยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะคะ มาดูต่อกันเลยนะคะ รูปต่อไปนะคะก็คือเจ้า Dog Basketball ค่ะทุกคน ดูซิมีลูกบอลอยู่บนหัวด้วยค่ะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้า Dog Firefighter เจ้าหมาสเก็ตบอร์ด ดูหน้าบึ้งๆชอบกลนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเจ้า Dog Bobble ค่ะ น่ารักสุดๆไปเลยตัวเนี้ยแบ๊วมาก Dog Detective และก็เจ้า Dog Robber ค่ะ น้องหมาโจรเนี่ยเหมือนไม่ได้เต็มใจจะมาขโมยของเลยค่ะ <laughs> Dog Punk Sky ค่ะ หน้าเข้มสุดๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเจ้า Dog Torpedo นะคะ มีตอร์ปิโดอยู่ข้างๆสองอันด้วยค่ะ น่ากลัวสุดๆ ผ่านความน่ากลัวแบบเมื่อกี้ไปแล้วนะคะ มาเจอกับเจ้า Corgi Atomic นะคะ เป็นรูปอะตอมนะคะทุกคน ต่อไปก็เจ้า Dog Nice นะคะ เห็นแบบนี้นะคะ น่ากินสุดๆเลยนะคะฮอทดอกนะคะทุกคนมันน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ น่ากินมากด้วยนะ แล้วก็เป็นเจ้า Dog Wizard นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด สิบสาม ตัวด้วยกันนะคะ มีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราคาดการณ์ว่าเขาจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ นั่นก็คือเจ้า Dog Gamer ค่ะทุกคน เราคิดว่าตัวนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ในอัปเดตครั้งหน้าค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะคะ ต้องมาลองลุ้นดูอีกทีค่ะ นอกจากเราจะมีเจ้าแมวเยอะแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะมีน้องหมาเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบในอัปเดตครั้งหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแวะอ่านจดหมายกันนิดนึงแล้วกันนะคะ มีคนส่งข้อความมาให้เราเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ แต่ช่วงหลังๆ เรากลัวว่าจะมีการโฆษณาแอบแฝง ก็เลยไม่ได้มาเปิด mailbox ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหน่อยละกันนะว่ามีใครส่งมาให้เราบ้างนะคะ นี่เลยคนแรกนะ สวัสดี Snowman นะคะ ขอบคุณมากเลยนะ น่าจะส่งมาเยอะเหมือนกันนะคะ สวัสดี I P N S Pro นะคะ บอกว่า love นะ รักเหมือนกันนะคะ H S K underscore หก บอกว่าแฟนคลับขอบคุณนะคะ สวัสดี สี่หนึ่งสามเจ็ด นะคะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้น่ารักมาก ต่อไปน้องหมาจะครองโลกแล้วนะ สวัสดี I P R O อีกแล้วนะคะ ส่งมาเยอะมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดี T O T underscore หนึ่งด้วยนะคะ ไดโนเสาร์ Big เอฟ ซี ขอบคุณครับยูนะ สวัสดีแม็กนะคะ บอกว่าส่งมารอบสองแล้ว เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ ยี่สิบสี่ จี เอ็น เค บอกว่า เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ สวัสดี Melody ทำนองนะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะศูนย์ underscore ศูนย์หนึ่งสามสี่หกห้า thank you นะคะชา underscore นนถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี ขอบคุณครับ S A L M O นะคะ บอกว่า gem please เราไม่มี gem ให้นะ ขอโทษทีนะคะ สวัสดี Snowman บอกว่าฟรีตัวนี้อู้ขอบคุณนะคะ Melody ทำนองอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ X D underscore B สองศูนย์ นะคะ บอกว่า I like your channel ขอบคุณมากนะคะซาร่านะคะบอกว่าอันนี้เป็น rare pet มากๆนะคะ เป็นเจ้า Lucky Dark Matter ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะซาร่าขอบคุณมากเลยนะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีรูจินนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องคนนี้ด้วยนะคะ เหมือนจะเคยส่งมากันแล้วเนาะรอบนึงนะฮาวายสวัสดีครับ อาร์ ไอ พี underscore popcat ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บอกว่าเป็น เอฟ ซี นะ อ้าวไดโนเสาร์ส่ง quest เองมาให้เราเปิด ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในคลิปนี้แล้วกันนะ มาวินนะคะ บอกว่าสวัสดีครับนั่นเองนะ ขอบคุณคุณโน้ตมากเลยนะคะ บอกว่า I give you โว้ ขอบคุณคุณโน้ตมากเลยนะคะ สวัสดี อาร์ ไอ พี underscore กาซูนะคะ บอกว่า you so cute ขอบคุณค่ะ I am follow you ขอบคุณนะคะโฮชิโอเก้าเก้าเก้านะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณ Snowman อีกครั้งแล้วก็อีกครั้งนะคะ สวัสดี Dragon Slayer นะ น่าจะ great job นะคะ ขอบคุณค่ะ เอ บี ซี นะ บอกว่า คิว แอนด์ เอ please เอฟ ซี ไว้เดี๋ยวเรามาค่อย คิว แอนด์ เอ กันนะคะ สวัสดีซิงนะคะ เจอกันรอบสองแล้วนะ ส่งสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มาด้วยนะ แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้เล่นเกมเลยอ่ะ เรามาอัปเดตนะคะ น่าจะไม่ได้เอาไปเล่นในคลิปนะคะ สวัสดี สิบสอง วาย นะคะ บอกว่าถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยเนี่ย เราจะคอย cheer up อยู่ตลอดเลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ บางทีก็มีเหนื่อยบ้างจริงๆแหละ แต่ว่าก็ได้กำลังใจจากพวกเรานี่แหละขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีคิว underscore mate นะคะ บอกว่าขอให้ไปถึง ห้าแสน sub ไวๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดี หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่ส่งมานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงตัวนี้ให้กับเพื่อนที่ส่งมาให้เราเปิดดูนะคะ มาดูกันนะคะว่าเพื่อนจะได้สัตว์เลี้ยงตัวไหน <laughs> โอเคเราไม่มีโชคด้วยนะ ขอโทษทีนะคะ ไม่ได้บูทเลยอ่ะ อ่า โอ้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตประมาณนี้แล้วนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ